คู่แนวหั่นล่ะ ทำทุกอย่างเนาะ ให้มันครบเนาะ ได้เปิดพัดลมได้มื้อนี้ มื้อวานนี้เย็นเย็น มื้อนี้ออกไปข้างนอกกะ อันคือฝนสิตกอึมครึม ป้าควร ป้าควร ว่าซั่นคุณแป๊ก ครับพี่ตู ว่าซั่น ครับพี่บ่าวคำล่า ดีครับ ดีครับ ดีครับทุกคน คุณแป๊กเพิ่นสวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากค่ะคุณแป๊ก สวัสดีค่ะแป๊ก จากป้าควรนะคะ ป้าควรก็ส่งสติกเกอร์มาให้อีก คุณแป๊กก็ให้หัวใจสีแดงมาด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆ เด้อค่ะเด้อ <laughs> เมื่อยรถค่ะ ไปบ่เซา <laughs> ขอโทษหลายๆ เด้อ บ่ได้เข้าไปหาไผเลยมื้อนี้ เข้าไปตั้งแต่เช้าๆ พุ้นละ ตี 5 พุ้นละ ตี 5 6 โมงถึง 2 โมง เช้าก็เลยหยุดบัดนี้ ขึ้นรถเลยไป ไปธุระค่ะ ไปธุระ ขอโทษเด้อ ยังบ่ได้ไปหาผู้ใด <coughs> ยังไม่ได้ไปหาใครก็ขอโทษขออภัยเด้อ ลุงคำลาแม่นขึ้นแล้วบ่ เป็นกำลังใจให้นะครับ ย่าต๋อม สู้ๆ ครับ อาจารย์คุณแป๊ก <laughs> สู้คู่มื้อค่ะคุณแป๊ก <laughs> สู้คู่มื้อค่ะ สู้คู่มื้อ สู้ไปเรื่อยๆ เนาะ จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง <laughs> แป๊กดีครับ อาจารย์บ่าวคำลา เอาหาก็เห็นกันบ่ <laughs> หนุ่มชาวสวน อาจารย์สวัสดีครับ มาชมด้วยครับอาจารย์ สวัสดีค่ะ หนุ่มชาวสวน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เลิฟเก้าเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆจ้า ขึ้นบ่นานค่ะ นี่ก็เอา30 นาทีเนาะค่ะเนาะ <coughs> บ่าวคำล่าสวัสดีครับ จากหนุ่มชาวสวนนะคะ เดี๋ยวหาประแจหนุ่มชาวสวนกันเด้อ ก็คือจีเอสสองคือกันนี่แหละเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ แป๊กสวัสดีครับอาจารย์ กับพี่หนุ่มชาวสวนคุณแป๊กก็ได้ สู้ๆอาจารย์สู้ๆคือกันเด้อค่ะเด้อสู้ค่ะ สู้ไปด้วยกันเนาะจักสิถึงใสเนาะ <laughs> ไม่รู้จะถึงไหนเนาะ3 ปีสิพ่อร้อยบ่นอเหรียญ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆ เก็บมือละเล็กมือละหน่อยมือละสตางค์2 สตางค์เนาะค่ะเนาะ